สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ ก็วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับที่สิบครับ มีนาคมนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็เวลานะห้าโมงสี่สิบนาทีครับ คันนี้มาตามนัดนะครับ มาตอนประมาณสักห้าโมงนะครับ ก็ท่าลานนะ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง อี สองห้าศูนย์ ครับ นะเป็นคันที่ทำกับเราไปเมื่อประมาณ เดือนสองนะฮะเดือนกุมภานะครับ ประมาณเดือนได้แล้วครับนะฮะ ก็วันนี้มาด้วยอาการน้ำหายนะครับ นะครับ ก็ เราจะตรวจสอบซ้ำนะครับ ว่าตัวที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเกิดปัญหาขึ้นไหม หรือตัวที่เราเปลี่ยนไปแล้วเกิดการรั่วลีกนะครับ ก็รอบที่แล้วนะครับ ทำไปเมื่อวันที่สี่นี่ครับ ตามตัวเลขเลยครับ สี่เดือนเดือนสองปีหกแปดนะก็สองกุมภาครับ วันที่สี่กุมภานะครับ นะก็เดือนกว่าๆแล้วครับ นะมีอาการน้ำยุบนะครับ มีไฟ top up coolant โชว์หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้เราจึงมาตรวจสอบนะครับ นะถอด พัดลมไฟฟ้าออกนะครับ แล้วก็ด้าน ด้านหน้าออกสายพานออกนะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำนะครับ พบว่า มีรอยสนิมที่ปั๊มน้ำนะครับนะจากที่ได้เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมเอาลงไปให้ดู นี่ฮะเป็นสนิมครับนะขึ้นเยอะนะในระบบ นะครับ ตามที่เห็นนะครับในระบบ นี่คือช่องน้ำนะครับ คือโพรงปั๊มน้ำนะครับ ของเสื้อสูบนะครับนะสนิมเยอะนะครับ นั่นหมายความว่าการใช้หล่อเย็นนะครับ ก็ไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะครับ อาจจะมีน้ำเปล่าปนมาหลายปีนะครับ หรือเจ้าของเก่าก็เป็นไปได้นะครับ ก็ ขออนุญาตถอดออกมาดูนะครับ เจ้าของรถก็ยืนอยู่ด้วยนะครับนะตอนนี้ท่านเจ้าของรถกลับไปแล้วนะครับ ก็สั่งให้เรา ทำเลยนะครับ อนุมัตินี่ครับ ปั๊มน้ำนะ นะเครื่องยังอุ่นๆอยู่เลยครับ นะตอนมันปิดอยู่ข้างนอกครับ แบบนี้ครับ มองใหม่ไหมครับ ไม่มีรอยรั่วเลยฮะ นะอ่ารูที่ซีลจะรั่วก็คือรูนี้ครับ เวลาน้ำจะรั่วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสนิม นะครับ หรือน้ำจะไหลมาทางรูนี้นะครับ นะถ้าซีลในมันรั่วนะฮะอันนี้ไม่ไม่มีอาการรั่วเลยนะครับ เหมือนกับของแบบใหม่มาก ใช้น้อยมาก กิโลน้อยมาก นะครับ เป็นของเบนซ์แท้เลยครับ มีกานะฮะ น่าจะตั้งแต่ซื้อรถมาเลยครับ เนี่ยฮะกาเบนซ์ นะเห็นไหมฮะ อาร์ สองเจ็ดหนึ่งนะครับ มองไงครับใหม่มากนะท่านเจ้าของรถดูตามกันไปก็ยังบอกไม่รั่วเลยฮะมันใหม่มากดูครับ นะผมเลยขออนุญาตถอดนะครับ เพราะไม่มั่นใจนะฮะอาการน้ำลีกนะครับ เราต้องดูหลายจุดนะครับ ว่าไหลไปทางทิศ ทางไหนบ้างนะครับ ในเมื่อเมนเมนเราเปลี่ยนแล้วนะครับ ท่อน้ำหลังฝาสูบก็เปลี่ยนแล้ว หม้อน้ำก็เปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็อัดรั่วแล้ววันนั้นไม่รั่วนะครับ แต่หลังจากนั้นลูกค้าไปใช้ได้ไม่ถึงพันกิโลเมตรนะครับ ก็ประสบปัญหาน้ำยุบอีกนะครับ อีกครั้งหนึ่ง นะเราจึงต้องถอดตรวจสอบนะครับ พบว่าแบบนี้นะครับ ตามที่เห็นเห็นไหมฮะ ก็คงต้องเปลี่ยนละครับไม่พร้อมไปต่อครับถ้าแบบนี้ นะครับ นะใบนี่ก็จะก่อนนะ บิ่นก่อนนะ นะเป็นสแตนเลสแหละครับถ้าของใหม่นะครับ เกิดจากการก่อตัวของสนิมนะเห็นไหม ในโพรงครับ นะทำให้ไปติดตามใบพัดนะกังหันนะครับ นะการ ระบายความร้อนก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับนะ เพราะว่า มีเศษสนิมติดขัดนะการที่มันจะทำงานเต็มประสิทธิภาพนะก็ลดลงนะครับ นะเพราะว่ากังหันนี่ช่วยวิทน้ำนะครับ ดูดแล้วก็ดันฝั่งหนึ่งดูดฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็พาน้ำออกมาที่หม้อน้ำเพื่อมาระบายความร้อนนะครับที่หม้อน้ำเพราะฉะนั้นตัวที่มันจะนำพาน้ำออกมาได้ก็คือปั๊มน้ำตัวนี้แหละครับ นะในเมื่อปั๊มน้ำมัน อ่า กังหันมันไม่สะอาดนะครับ แล้วก็มีเม็ด เล็กๆของสนิมไปเกาะนะครับทำให้ ระบบน้ำไหลเวียนนะครับก็ต้องด้อยประสิทธิภาพลงครับแต่เรามองไม่เห็นนะครับ นะแต่เส้นรอบวงนะครับ ที่ที่ยางซีลอยู่นะครับไม่บ่งชี้ว่าปั๊มน้ำรั่วเลยนะครับเนี่ย ขอบไม่ขึ้นสนิมเลยครับก็แสดงปั๊มน้ำตัวนี้ไม่รั่ว นะครับไม่รั่วก็ไม่ใช่สาเหตุสำคัญในครั้งนี้ครับ นะที่ลูกค้ามาด้วยการน้ำหาย เพราะฉะนั้นถึงแม้มันเกิดสนิมมันก็เกิดในระบบ นะแต่มันไม่รั่วออกด้านนอกนะถ้ารั่วด้านนอกก็จะต้องมีเศษสนิมเล็กๆน้อยๆนะที่เราโชว์ตัวให้เราเห็นครับ นะครับรอบปั๊มน้ำครับไม่มีฮะเนี่ยตรงแกนแกนปั๊มน้ำด้านบนก็ไม่มี เห็นไหมฮะ ขาวจั๊วแล้วแกนด้านบนนะเนี่ย แกนด้านบนก็คือซอกเนี่ยฮะซอกเนี้ย ซอกนี้ก็ไม่มีไหม ขาวจั๊วเลยครับ ส่วนตัวปั๊มนี่ก็ขาวจั๊วเลยฮะ นะ มีรอยสนิมติดเล็กๆน้อยๆฮะเนี่ยฮะ นะแต่ก็ไม่ได้ออกมาจากรูนี้นะครับเพราะนั้นไม่ใช่สาเหตุครั้งนี้แต่เมื่อเปิดมาแล้วเจอแบบนี้นะครับต้องเปลี่ยน นะลูกค้าก็อนุมัติเปลี่ยนนะครับนะรายการแรก นะแล้วรายการที่สองครับ นะลูกค้าแจ้งว่ามีน้ำมันเครื่องไหล หยดที่พื้นบ้านเยอะนะครับเราตรวจสอบแล้วครับที่หูหมูเกียร์ครับมีแต่น้ำมัน เห็นไหมฮะ ดำๆครับนี่ครับแล้วก็หลังด้านนี้ฮะฝาครอบวาล์วมีน้ำมัน เอออยู่นะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ ไม่รู้กล้องจะเข้าได้ป่ะ เนี่ยฮะน้ำมันเนี่ยครับกองอยู่นะ อ่าน้ำมันเนี่ยฮะเนี่ยฮะ น้ำมันเปียกเลยครับเนี่ยที่ผมเอามือชี้ดูเนี่ยเนี่ยครับ นะน้ำมันนะ มันเครื่องไหลนะครับนะก็ ไหลมาจากตัวนี้แหละครับ นะยางฝาครอบวาล์วเลยครับต้องเปลี่ยนนะ แล้วก็ยางเบ้าหัวเทียนนะครับต้องเปลี่ยน นะ น้ำมันเครื่องก็ไหลลงไปข้างล่างนะก็ รายการที่สองนะครับน้ำมันเครื่องไหลนะครับแล้วก็ด้านใต้ล่าง ไหลตรงท่ออินเตอร์นะครับ แล้วก็มีท่อน้ำนะครับ เนี่ยฮะท่ออินเตอร์ท่อล่างนี่ครับ มีน้ำมันเครื่องไหลอยู่นะลูกค้าเห็นแล้วนะครับก็เดี๋ยวดูเปลี่ยน O-ring หรือเปลี่ยนท่อนะฮะ นะครับตาม กำหนดนะครับเดี๋ยวเราลองเช็คดูก่อนครับว่ามีอะไรไหมครับนะส่วนตัวนี้ครับ นะท่อเส้นนี้ครับมีคราบสนิมเกาะนะลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนไปประมาณปีหกหก นะครับเป็นท่อน้ำนะ ที่อยู่ตรง ข้าง เสื้อกรองน้ำมันเครื่องนะครับลูกค้าว่ากรองน้ำมันเครื่องตัวนี้ฮะเนี่ยที่ผมชี้นะครับทั้งชุดนะฮะ ออยเครื่องนั่นแหละครับมันติดกับออยเครื่องด้วยเขาเปลี่ยนมาเมื่อปีหกหก นะครับทำสองเที่ยวนะทำเที่ยวแรกไม่ผ่าน ทำเที่ยวแรกเปลี่ยนแต่ออยไม่ได้เปลี่ยนเสื้อกรอง ก็ไม่อยู่นะครับรั่วแล้วลูกค้าบอกกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เปลี่ยนตัวนี้มาทั้งชุดเลย แต่ไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่า เพราะเขาใส่ถุงพลาสติกมาให้แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่มั่นใจนะครับว่ามันแท้ไหม แล้วมันจะเกิดปัญหาขึ้นอีกไหม นะครับนะแต่มีมีบิลนะครับเปลี่ยนมาปีหกหก ก็รวมมาก็หมื่นกว่าบาทแล้วครับสองรอบนะครับก็ผมก็เลยไม่มั่นใจนะมีคราบสนิมตรงนี้ด้วย เนี่ย ตรงที่ผมชี้ไปนะที่มือผมเนี่ยชี้ชี้ลงไป ก็เห็นยากนะขออภัยเพราะว่าเนี่ยฮะ ลงไปข้างล่างนู้นแหละครับนั่นๆตรงหมึกสีแดงเนี่ยนะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเจ้าของรถนะครับลองถอดดูนะครับ นะเช็คดูที่ว่าที่เขาเปลี่ยนมาเนี่ยฮะออยเครื่องเป็นของแท้ไหม นะครับเพราะท่อน้ำตรงนี้มีคราบสนิม ก็เลยเราเลยเกิดความไม่มั่นใจครับ นะครับคงต้องขอถอดนะ เพื่อความชัวร์นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะฮะ นะก็เป็นคันนี้นะครับผมก็เกริ่นนำให้ดูคร่าวๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้ทำ ตามที่เราได้แจ้งมาสักครู่นี้นะครับรถคันหนึ่งนะครับมีอาการหลายอาการมากนะครับไม่ใช่ซ่อมในครั้งเดียวจะจบเหมือนที่ผมเคยบอก เพราะระบบน้ำมันมีเยอะแยะนะมันจะมีท่อไปฮีตเตอร์ด้วย ท่อน้ำด้วยท่อหม้อน้ำล่างบนด้วยท่อน้ำรอบตัวเครื่องด้วยหม้อน้ำด้วย นะครับจุดที่น้ำจะ leak มีเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบให้ดีครับว่าเป็นที่ตัวไหนแน่ หรือไม่ก็น้ำเข้าไปใน ฝาสูบหรือเปล่า แต่เครื่องยนต์เดินไม่สะดุดนะครับ แต่ก็ยังไม่มั่นใจนะเดี๋ยวลองดูหัวเทียนก่อนนะครับ บางทีหัวเทียนอาจจะบอกอะไรเราได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเราต้องไล่เป็นเคสไป นะครับก็เดี๋ยวทำทำการรื้อนะวันนี้ นะครับเพราะรถจอดติดห้อยอยู่เยอะนะครับเดี๋ยวเราไม่มีช่องซ่อมนะครับ เนี่ยแต่เขาบอกเปลี่ยนมาปีหกหกครับตัวนี้ ซึ่งมันดูเก่ามากครับผมก็เลยไม่ค่อยมั่นใจนะตัวเนี้ยเนี่ย เสื้อกรองเนี่ยตัวเนี้ย ว่ามันแท้ไหมดูสติกเกอร์ก็หลุดลุ่ยให้ไหมฮะ ซึ่งมัน มันดูมันเก่าๆฮะข้างบนเป็นสีน้ำตาลด้วย นะเดี๋ยวขอชมหน่อยแล้วกันครับว่า เขาใส่ยี่ห้ออะไรลงไป ทำมาจาก อู่แถวกรุงเทพนะครับเพราะว่าท่านไปรับราชการอยู่ที่นู่นนะครับก็เลยซ่อมใกล้ๆที่ทำงาน นะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะดูให้นะครับสำหรับคันนี้นะท่าลานครับสระบุรี ก็มาหาเราครั้งนี้คือครั้งที่สองนะครับ นะ เดี๋ยวเราจะ ลองถอดดูครับแล้วต้องการตรวจสอบ นะครับว่ามันมีจุดไหลจุดรั่วตรงไหนอีกไหม นะครับ ก็คงรื้อเยอะหน่อยละครับ ต้องใช้ออกแรงอีกแล้วครับเนี่ยต้องออกแรงอีกแล้ว นะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลอง ดำเนินการให้ดูนะ ก็มันยังไงมันก็ต้องทำแหละครับ ไม่มีทางเลือกจริงๆนะ ของของต้องทำก็คือต้องทำนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe นะครับ ก็เดี๋ยวมีคันนี้ให้ดูนะรถคุณหมอนะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับ ก็ได้ถ่ายในคลิปต่อไปนะครับคันนี้ ที่ผมเพิ่งประกอบเกียร์ไปเมื่อเช้านะครับ นะครับประกอบชุดวาล์ว body ไปนะครับ นะคันนี้แหละครับ นะก็โอเคนะครับไทเกอร์ไป reset ระบบนะครับ ก็ผลปรากฏว่า เกียร์หายกระตุกเลยนะครับ นะครับลองไปหนึ่งรอบนะครับเป็นคันนี้นะพอดีไม่ได้กุญแจมานะครับ เลขไมล์กิโลนี้เลยครับตามนี้เลย นะครับเลขไมล์กิโลเดี๋ยวผมส่องให้ดูครับ ครับนะ ตามไม่ทันเห็นเลยครับ สองแสนสี่หมื่นสามพันเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ นี่นะ อ่าเลขกิโลตามนี้เลยครับ เป็นเกียร์จุดหกนะครับ นะมาด้วยการเกียร์กระตุกนะครับ จาก อี พี หนึ่งถึง อี พี สองนะครับ เดี๋ยวผมต้องวิ่งลองแล้วออก อี พี สามให้ดูนะครับว่าจบปัญหาเกียร์ไม่กระตุก นะครับก็เดี๋ยวแจ้งคุณหมอส่วนสวิตช์บีเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเลื่อนไหมนะครับคันนี้เพราะว่ามันเหลืออีกอินนะใน หกพัน กิโล ก็คือจะครบรอบสวิตช์บีใน หกพัน กิโล นะครับเดี๋ยว หกพัน กิโลค่อยมาทำสวิตช์บีก็ได้ครับ เกี่ยวกับเรื่องน้ำมันอ่าเฟืองท้ายน้ำมันเบรก น้ำยา coolant นะฮะ แล้วก็น้ำมันเครื่องครับก็ยังได้ฮะเพราะว่ารอบนี้เราเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ไปแล้วนะครับทั้งหมดแปดลิตรนะครับเปลี่ยนกองเกียร์เปลี่ยนยางอ่างนะครับแล้วก็ล้างวาล์ว body นะครับสรุปว่าสำเร็จนะฮะ นะไม่ต้องไปยกเกียร์ใหม่ ไม่ต้องไปซื้อเกียร์ใหม่นะครับหมดเยอะนะครับ นะก็เดี๋ยวเราไปลองกันในอีก อี พี หนึ่งครับ นะคันนี้ครับโอเคครับ กลับไปที่เดิมนะกลับไปที่รถนะครับ ก็เต็มเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ยังเต็มอยู่นะเนี่ย ท่าลานนะมามาสักครู่ครับเดี๋ยวเราลื้อ สองสองศูนย์นะครับแจ้งลูกค้าไปแล้วใน อี พี อี พี สี่มั้งครับ ปราจีนบุรีนะเดี๋ยวทำต่อนะส่วนน้องจำนะบ้านแพรกนะครับรอท่อน้ำมันนะครับกับ ยอยเผากลางสั่งไปแล้วครับ พรุ่งนี้น่าจะมานะครับนะพรุ่งนี้น่าจะมาส่วนยางเพาขับอะไรผมใส่ใหม่เรียบร้อยแล้ว นะครับ นะอันนี้ก็พร้อมสตาร์ทแล้วครับนะเสียบท่อเสียบอะไรทุกอย่างแล้วเหลือแต่ท่ออากาศตัวเดียวกับลิ้นเร่งนะครับ แค่นั้นแหละครับ อ่ะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ นะส่วนของกล้องอยู่นี่ครับอันนี้ล้างให้เรียบร้อยแล้ว กันความร้อนนะครับส่วนยอยสองตัวนี้ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยครับ นี่ของใหม่นะลงที่แล้วครับเยอรมันนะ อเมริกาเยอรมนีนั่นไง ส่วนของเก่าอยู่นี่ครับ อีกอันนึงอยู่บนโต๊ะนะที่มันร้าวครับ เนี่ย แตกลายงานเนี่ยครับ นะมีอาการร้าวครับ นะเริ่มร้าว นะครับ ลูกค้าสั่งเปลี่ยนนะครับชุดนี้นะ ก็ตามตามนั้นแหละครับ นะเดี๋ยวตุ๊กตานะพรุ่งนี้น่าจะมาเผากลางนะ โอเคครับคงไม่มีอะไรนะ โล่งนะโล่งนะคันนี้เดี๋ยวมารับรถพรุ่งนี้ครับ อ่าชัยบาดาลนะครับ E W สองศูนย์เจ็ดครับชัยบาดาลครับพรุ่งนี้นัดรับรถช่วงเช้านะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับนะเดี๋ยวมาต่อคันนี้ครับจบที่คันนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe นะครับท่านไหนที่มีรถเบนซ์ บี เอ็ม นะครับ แก้ไม่ตกนะครับอยู่ใกล้ๆลพบุรีนะครับ ลองมาใช้บริการกับเราดูนะครับ นะเผื่อท่านจะ กระจัดปัญหาที่ท่าน มีความกังวลไปได้ นะครับหากวกวนนะครับซ่อมแล้วหาปัญหาไม่เจอนะครับ หรืออะไรต่างๆนะครับก็ลองติดต่อเรามาดูนะครับ เราบางครั้งนะฮะบางทีนะครับการเปลี่ยนอู่อาจจะช่วยท่านได้ นะครับเพราะว่า ช่างแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับการทำงานการวางแผนงานไม่เหมือนกันการเดินระบบงานก็ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น บางทีเรื่องง่ายเรื่องยากอาจจะเป็นเรื่องง่ายได้ครับ นะครับเรื่องเรื่องง่ายก็อาจจะเป็นเรื่องยากได้เหมือนกัน นะครับกลับกันไปกลับกันมานะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ นะก็ฝากไว้ด้วยนะ ในอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับซ่อมเบนซ์ซ่อมบีเอ็มนะครับลองดูครับติดต่อดูนะฮะ เผื่อท่านจะได้ใช้รถเร็วนะครับแล้วก็ไม่ต้องวกวน นะ เสียเงิน ครั้งเดียวนะฮะ ก็อาจจะ ช่วยท่านยืดอายุการใช้งานของ รถยนต์ไปได้ นะก็เป็นไปได้ครับนะก็เป็นไปได้นะครับ ก็ ก่อนอื่นนะต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่คอยติดตามนะครับแล้วก็ผมสอบถามไปนะ จากผู้ที่เข้ามาชมนะครับบอกว่าช่วยกันแชร์ไปเยอะนะครับ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะปลดเกษียณเนี่ยเยอะเยอะมากเขาบอกผมแชร์ให้ทุกคลิปเลยครับ นะก็ขอขอบคุณนะครับจะได้เผยแพร่ไปนะครับ นะเป็นการทำบุญทำกุศลไปด้วยนะครับ เพราะว่าการเผยแพร่ไม่ได้โชว์ว่าช่างเก่ง เป็นการนำความจริงมาบอกเท่านั้นเองนะครับส่วนใครจะคิดยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับส่วนผมก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้น นะแล้วก็ไม่มีรายได้จากการเอาความรู้ การซ่อมรถออกมาบอกให้พวกท่านนะครับแม้แต่บาทเดียว นะครับยังไม่มีรายได้เข้าเลยนะครับ ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับนะ ที่จะได้รับ ตอบแทนกลับมานะครับเพียงแต่ผมก็อยากจะออกเป็นคลิปสาธารณะ นะครับเพื่อว่าครั้งหนึ่งว่าเรา ได้ซ่อมรถแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เผยแพร่เพราะว่าในเมื่อสมัยนี้ เทคโนโลยีมันมาไกลแล้วนะครับโทรศัพท์สามารถ ให้เราเนี่ย บอกข้อมูลต่างๆได้สำหรับคนที่ใช้ นะครับทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกสามารถจะรู้ได้ นะครับเพราะฉะนั้น อาจจะมีอีกหลาย พันคนหลายแสนคนหลายล้านคนที่ไม่รู้ ส่วนคนที่รู้แล้วก็แล้วไปนะครับ เขาก็ต้องไปรู้ในสิ่งใหม่ๆขึ้นไปอีก ส่วนท่านไหนที่ไม่รู้ก็อยากจะให้รู้ในพื้นฐานของเรานะครับ เพราะผมจะบอกขั้นพื้นฐานนะครับ ให้ท่านได้ มีความซึมซับแล้วก็เข้าใจมากที่สุด ในเมื่อท่านมีพื้นฐานแล้ว การจะรู้ในสิ่งต่อไปในอนาคตก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วครับ ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมาจากทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติ นะครับ ในเมื่อช่างอภิชัยนำทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัติออกมาบอก ทั้งรูปแบบการแก้ปัญหา ทั้งเวลาในการแก้ปัญหา นะครับ แล้วก็ การ ค้นหาปัญหานะครับ สอดแทรกเข้ามาให้ ท่านก็ไปพลิกแพลงเองนะครับ แล้วก็นำไปใช้กับรถตัวเองนะครับ ให้เกิดประโยชน์นะครับ จะได้ไม่หมดเงินหมดทองไป โดยที่เพียงคำแค่ว่าไม่รู้ผมไม่รู้ นะครับ ก็ อยากให้เกิดประโยชน์สูงสุดแหละครับ สั้นๆนะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับ หากว่าท่านเห็นว่ามีประโยชน์จริงๆนะครับ สาธารณะจริงๆ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อู่ใจออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ